ตายแน่ๆเลย
ถ่ายวิดีโอ นี่คือต้มเตรียมนะคะ เหมือนเด็กมากเลยค่ะ อุ้มลองอุ้มเป็นเด็กสิคะอุ้มเป็นเด็ก <laughs> อุ้มเป็นเด็กค่ะ อุ้มเป็นเด็ก มันไม่ดิ้นเลยค่ะทำอะไรกับมันก็ได้นะคะ
เนี่ย
ต้มเตรียมค่ะต้มเตรียม
สวัสดีค่ะนอนนอนเบบีนอน อืม
เจ็บไง
เขาจะทำอะไรนะต้มเตี้ยมมันจะนอนเฉ
หลับแล้วค่ะ หลับแล้วค่ะ
ย
เนี่ยเอ๊ะหลับ หลับ หลับแล้วค่ะ หลับแล้วค่ะ
เจ็บแค่ไหน
อืม นอนกับติ๋มด้วยอ่ะ
แต่มึงต้องอ่านนะลูกนะ
ติ๋มชื่อหลับแล้วเนี่ยเห็นปะ
เตรียมหลับเหรอ
หลับเลย ถ้าเรากล่อมมันก็หลับ ถ้าตื่นก็ตื่นพี่
เตรียม
เจ็บตื่นอ่ะ
น้ำตื่นแล้วค่ะเดี๋ยวสวัสดีสวัสดี
ถ้าลูกไม่สบายใจที่จะต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อว่า
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ ออกกำลังกายเย้เย้สามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งแถวต้องหนูเตรียมได้ไหมคะ
เตรียม เอ๊ะ
นี่ปิดตาปิดตาวิอายจังนี่
อ่ะลูกอ่ะ
ไอ้อุ้มได้ไอ้อุ้ม
เอออุ้มเลยถึงจะไม่นั่น มองหน้าแล้วใครอุ้มหนู ดม
เตรียม
เยี่ยม
เตรียม
อยากทำอะไรกับมันกันอะ
เตรียม
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
เอาความสบายใจหน่อย
หืม
เตรียมเอ้ย
ลูกพ่อ
เฮ้ย
เก่งเหมือนพ่อรู้ไหม
ยัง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 ไหนจับมันนั่งเลย
แงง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  นั่งพี่พี่ต้อมมาจับได้
นั่งนี่ฮึบ
อืมเดี๋ยวนะ
เตรียมนั่งนั่ง
นั่ง อย่าหาทางนั่ง
นั่งนั่งเฉยๆเตรียม
เขาไม่มีสิทธิ์ขึ้นบนนี้ไง
เตรียมเอ้
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่าของกิน
ย
ไปคุยกันข้างนอก
เอ๊ะ
เดี๋ยว
พอละ